คุณขาใครที่มีปัญหาเรื่องรักแร้นะจ๊ะรักแร้มีกลิ่นรักแร้ดำรักแร้มีหนังไก่รักแร้หย่อนคอยคุณฟังจ้าค่ะตัวนี้จ้ะเลิศปังไม่ไหวด้วยตัวนี้ชื่อว่า shenee ค่ะตัวนี้เขาเป็นตัวช่วยที่ดีของจ๊ะเลยคุณขากล้าที่จะสาบานว่าใช้ตัวนี้จริงๆไม่ได้ช่วยเรื่องรักแร้อย่างเดียวนะจ๊ะเขาช่วยเรื่องข้อศอกดำเข่าดำตูดดำขาหนีบดำเขาช่วยจ้ะใครที่ดำตรงไหนใช้แบบโบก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 ไปเรื่อยๆคุณขาดีแน่นอนวันนี้บอกเลยว่าจะมาแบบ ต้องสด no app นะคะและเป็นกล้อง iPhone เพราะอะไรรู้ป่ะอยากโชว์รักแร้คุณ มันปังไม่ไหวไปหาตามนะเดี๋ยวจะให้ดูรักแร้นะแต่ก่อนจะให้ดูรักแร้บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้ราคาไม่แพงด้วย1หลอดใช้ได้ประมาณ2เดือนแต่อย่างจ้าเนี่ยใช้ได้2เดือนกว่าๆคุณขาราคาแค่390 บาท390 บาทคุณมาดูรักแร้ กล้องสดย้ำนะจ๊ะกล้องสดนะจ๊ะคุณ ข่าวมากชีนีจ้า เอา